สวัสดีครับ อยู่กับผมแม็กนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับงานครับจากแบรนด์ SLEEK EV ครับ แบรนด์ SLEEK EV ก็คือแบรนด์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ และครั้งนี้ครับเขาจะนำนวัตกรรมทั้งหลายมาโชว์ในงานนะปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลใหม่ หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยให้โลกนี้นะครับขับเคลื่อนได้ไกลมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าจะมีอะไรเด็ดๆบ้างไปกันเลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งโมเดลครับสำหรับเจ้า Sleek Type-S นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับจะมีอยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกันอยู่ที่ราคา 49,900 และก็ 69,900 สำหรับตัวที่ผมยืนอยู่หน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็น Type-S Pro น่าจะเป็นตัว 69,900 ความแตกต่างครับก็ขึ้นอยู่กันนี่เลยเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ charging ครับที่สำหรับในรุ่นนี้นี่ก็จะมี 2 ลูกแบบนี้เลยครับ สำหรับความเร็วสูงสุดนะครับที่เคลมจากตัวเลขเขาแจ้งไว้ว่าอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนสำหรับในเรื่องของระยะทางนั้นเคลมไว้ที่ต่อ 1 การชาร์จนะครับอยู่ที่ 100-200 กิโลเมตร อันนี้ก็แตกต่างกันในรุ่นนะ อย่างอันนี้อาจจะมีรุ่นธรรมดา แล้วก็สำหรับคันนี้เป็นรุ่นโปรนะครับ สำหรับเจ้า Sleek Type-S เนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่น่ารักแม่บ้านก็ขับขี่ได้นะ หรือว่าจะเป็นคุณใช้ในหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าการขึ้นลงมันค่อนข้างง่าย แล้วก็รถแฮนด์บาร์อย่างเงี้ย ใครๆก็ขี่ง่ายสะดวก ฟังก์ชันปุ่ม option ผมมองว่าสำหรับแบรนด์ Sleek นั้นค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วตรงนี้นี่โหมดก็มีมาให้ครบนะตรงนี้ มีมาให้ 3 โหมดตรงนี้ สถานะของแบตเตอรี่ก็มีแจ้งมาในตรงนี้อย่างครบถ้วนครับผม น่ารักจังเลย Sleek Type-S ครับ แน่นอนว่าสำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับ Sleek Type-E ครับชื่อก็บอกว่า Type-E นะด้วยรูปลักษณ์ดูเป็นสกูตเตอร์ที่มีความล้ำหน้าทันสมัยครับอย่างเช่นคุณจะเห็นได้จากเส้นสายแม้ได้เป็นสกูตเตอร์แต่ก็ดูมีความล้ำๆนิดๆนะ มีความเป็น IT นิดๆมีความเป็น gadget อยู่สูงในรถคันนี้แน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับคันที่ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย บีบเบรกอยู่นี้คือ Type-E ที่เป็นรุ่น Pro นะสำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 69,900 และสำหรับรุ่นนี้รุ่นที่เป็นตัว Pro อยู่ที่ 89,900 ครับ ความแตกต่างเช่นเดียวกันอยู่ที่จำนวนของแบตเตอรี่ที่ถูกบรรจุอยู่ในรถคันนี้นะครับ โดยสำหรับเจ้า Sleek Type-E เนี่ยเขาเคลมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ส่วนระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 75-150 กิโลเมตร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ปริมาณแบตเตอรี่นะ ผมมองว่ามันมีความน่าใช้ การออกแบบครับหน้าจอฝังอยู่ในนี้เลย เป็นสีหมดแล้วนะนี่เปิดไฟลงไฟเลี้ยว ปริมาณแบตแต่ละลูกที่บอกอยู่สถานะมีอย่างครบถ้วน เชื่อว่าใช้ในเมืองไทยเจอแดดจัดๆหน้าจอแบบนี้น่าจะเอาอยู่ แต่อันนี้ก็ ผมไม่รู้นะยังไม่ได้ลองเอาไปขับขี่เดี๋ยวถ้าไงลองขับขี่แล้วเดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ฟังอีกทีละกันจากการใช้งานทั่วไปภาพลักษณ์ตัวรถนะตรงนี้นี่เห็นเป็น hub motor แน่นอนตรงนี้พักเท้าหลังมีมาให้นั่นหมายความว่าคุณสามารถซ้อนรถคันนี้ได้สำหรับใช้งานจริงนะใครว่าไงผมว่าคันนี้มันก็ดูแมนๆดีใช้งานได้จริง ขับไปข้างนอกซื้อกับข้าวขับขี่เที่ยวเล่นสมมุติวันหนึ่งบ้านคุณไม่ได้อยู่ไกลมากจากที่ทำงานผมมองว่าตอนหนึ่งการชาร์จนะไปกลับสบายครับ Sleek Type-E เอาละครับสำหรับคันนี้ครับสำหรับเจ้า Sleek Play ครับอาจจะคุ้นหูคุ้นตาก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเจ้า Sleek คันนี้ไปนะสำหรับตัว Play แต่คันนี้ครับเป็นโมเดลใหม่เขาแจ้งว่าเป็น SLEEK Play 1.0 ครับโดยความหมายก็คือรถคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแบตเตอรี่ใหม่รวมถึง part บางชิ้นให้อัปเกรดให้ดูใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับมี 2 ตัวเลือกแน่นอนเช่นเดียวกันครับสำหรับตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,900 ครับและอีกสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวโปรก็คืออยู่ที่ 79,900 ครับเคลมความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับตอนหนึ่งการชาร์จระยะทางที่ใช้ได้อยู่ที่ 75 ถึง 150 กิโลเมตรครับสำหรับเจ้า SLEEK Play คันนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดในการอัปเกรดรถให้มีความน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่มีรูปแบบฟังก์ชันแบบ full function อย่างนี้เป็นสีแล้วรถยุคนี้เรารถไฟฟ้าครับไม่ธรรมดา การใช้งานนี่ฝั่งซ้ายคลาสสิก Sleek แทบจะทุกรุ่นนะ มีกล่องเก็บที่พอจะเก็บมือถือได้หรือว่าน้ำได้ประมาณสัก1ขวดตรงกลางครับยุคนี้รถหิ้วถุงแกงตรงนี้ต้องมีแต่อันนี้อาจจะไม่เหมือนอีกรุ่นอื่นๆที่เราก่อนหน้านี้นะอันนี้เขาก็จะเป็นแป้นขึ้นมาเป็นพลาสติก ขึ้นชิ้นไว้เลยแล้วก็ห้อยถุงลงไปกุญแจเป็น keyless วางถุงพังเท้าตรงนี้มีมาอย่างครบถ้วนครับ เป็นไง พอนั่งขับขี่ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยความเป็น Sleek Play นั้นก็จะมีความ นำความเรโทรมาดีไซน์กับความเป็น Neo ครับโดยความหมายก็คือสำหรับโมเดลที่รถที่เป็นแนวสกูตเตอร์คลาสสิกแล้วก็ถูกดีไซน์ใหม่มาเป็นรถที่ใช้งานในปัจจุบันครับความแตกต่างอีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันตรงนี้ในเรื่องของแบตเตอรี่นะทั้ง2รุ่น สำหรับตัวเริ่มต้นคุณก็จะได้แบตเตอรี่1ลูกสำหรับคันนี้ที่เป็นตัวโปรนี่แบตเตอรี่ก็ฝังมาอย่างนี้เลย2ลูกครับผม แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งพื้นที่เก็บตรงนี้ผมมองว่าไม่แน่มันเหมือนจะใส่หมวกกันน็อกได้คาดว่าน่าจะใส่ได้ประมาณครึ่งใบน่าจะโอเค รถแบบนี้เป็นขับเคลื่อนด้วยเป็นขับมอเตอร์แบบนี้นี่ตรงนี้ปุ่มชาร์จข้างรถเลยเหมือนรถยนต์ไหมคุ้นหูคุ้นตากันดีบางรุ่น เราต้องเปิดต้องเสียบในรถอันนี้ไม่ต้องปิด เปิดชาร์จได้เลยข้างๆรถครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความพัฒนาอย่างเจ้าแบรนด์ Sleek นะครับสำหรับ Play 1.0 ครับคันนี้ผมอยากไปลองขับขี่ดูจริงๆว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับ น่าสนใจนะ และนี่ครับสำหรับเจ้า Sleek ครับ Type X นะ รหัส X เลยต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวท็อปใน line up ของวันนี้ที่นำมาให้ชมครับ จากแบรนด์ Sleek ครับ ความแตกต่างนะครับ มีอยู่ 2 ราคาด้วยกันสำหรับตัวเริ่มต้นและก็ตัวโปรครับสำหรับตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 79,900 ครับ และสำหรับคันนี้เลยอยู่ที่ 99,900 ครับ ความเร็วสูงสุดที่รถคันนี้ทำได้สำหรับเจ้า Type X นะอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับระยะทางในการขับขี่ต่อ 1 การชาร์จนะอยู่ที่ 75-150 กิโลเมตรครับ แน่นอนว่าในเมื่อเป็นรถที่เป็น line up ดูจะเป็นจาก range ราคานะ ในวันนี้ถือว่าราคาสูงที่สุด เพราะฉะนั้นออปชั่นค่อนข้างให้มาเต็มครับ หน้าจอเป็นนี่ มีเรือนไมล์มาตรวัด มีแสดงสถานะ น่าจะเป็นการเชื่อมกับมือถือตรงนี้ mapping มีมาให้อย่างครบถ้วนครับ ชิ้นงานค่อนข้างดีแม้จะเป็นเนี่ยทั่วไปชิ้นพลาสติกเหมือนกันทุกรุ่นนะ แต่ค่อนข้างมีความแน่นหนานะ จากแบรนด์ Sleek ผมค่อนข้างชื่นชมแบรนด์ Sleek ในจุดนี้อยู่แล้วนะ รูปลักษณ์ก็ค่อนข้างเรียบง่ายครับ ถือว่าเป็นสกูตเตอร์อย่างทรงทันสมัยที่เราเห็นกันนี่ เห็นไหมด้านข้าง hub motor เช่นเดียวกันนี่พักเท้าคนซ้อนกดครับ เด้งขึ้นออกมาตรงนี้สำหรับคนซ้อนนั่นได้ เก็บง่ายๆจึ๊ก มีหนึ่งช่องเล็กๆ ที่ฝั่งซ้ายมือน่าจะพอเก็บโทรศัพท์ตรงนี้ได้แล้วก็นี่ ที่หิ้วถุงแกงแม่แดงได้ไง ยุคนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับ ในเรื่องของโหมดนะ แสดงสถานะของรถของแบตเตอรี่ตรงนี้มีมาให้อย่างครบถ้วน แน่นอนว่าเป็นในเรื่องของตัวโปร ในเรื่องของ ปริมาณความจุของแบตเตอรี่มีมาให้ถึง 2 ลูกด้วยกันเจ๋งเลย กุญแจเล็กๆนะ ที่จริงอ่ะรถทุกคันอ่ะเขาสามารถเป็น keyless อยู่แล้ว เขาจะมี keyless มาให้ แต่นี่เขาเสียบมาให้ไง เพราะว่านี่ รถมันต้องอยู่โชว์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโชว์ตรงนี้มาให้ ปึ๊บ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ นี่มีมาให้นะตรงนี้ หน้าตาของเจ้า Sleek Type X ไม่ธรรมดาครับผม อยากลองขี่มั้งจังเลยคันนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ อีกหนึ่งนวัตกรรมครับแน่นอนว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ แบตเตอรี่เป็นส่วนสำคัญครับ และก็นี่ก็คือ S Charger หรือว่า S Charge ต้องอ่านเอา S Charge ใช่ไหมครับ
S Charge ครับ เป็น Giga Charge
โอเค เป็น ความพิเศษของมันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับคร่าวๆ
ก็สำหรับตู้ S Charge นะครับผมก็คือจะใช้ในแพลตฟอร์มที่เป็น Charging ครับผมจะมีช่องชาร์จอยู่ 8 ช่องครับให้สามารถใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยจะเร็วกว่าเครื่องชาร์จที่เราแถมไปให้กับตัวรถ ความพิเศษของตู้เนี่ยมีระบบ IoT นะครับมี 4G มีระบบ LAN สามารถที่จะเชื่อมต่อ Connect กับตัวแอปพลิเคชันได้
ในมือถือ
ในแอป Sleek ของเรา
โอเค
ก็ใช้ร่วมงานกับ รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแอปเดียวกันได้เลยครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนจะเป็นการดู status ต่างๆได้ อย่างเช่นบูธชาร์จอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแจ้งได้เลยใช่ไหมครับ
ดูได้ครับ สามารถไฟล์ location ได้ครับผมว่าตอนนี้จุดชาร์จตรงไหน มีว่างบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
และณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ หรือว่าเริ่มวางแล้วหรือยังณปัจจุบัน
เรามี plan ที่จะ วางนะครับผมให้ครบ 40 จุดภายในปีนี้ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลครับผม
นั่นแหละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดความสำคัญครับทำให้เห็นว่าแบรนด์ Sleek ใส่ใจในเรื่องของ after market แน่นอนคุณซื้อรถในการชาร์จก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะจ๊ะ ขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
นวัตกรรม S-Drive 1.0 นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งองค์ประกอบครับสำหรับแบรนด์ Sleek ที่ได้รับการพัฒนาตรงนี้มามากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนว่าในเรื่องของเทคโนโลยี S-Drive 1.0 พร้อมส่งมอบประสบการณ์ที่เหนือชั้นครับทำให้รถของคุณนั้นเร่งจาก 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 3.9 วินาทีครับ มากกว่าเดิมจากที่ก่อนหน้านี้ที่ทาง Sleek ทำได้นะครับ และใช้พลังงานสูงสุดเพียง 17 วัตต์ต่อชั่วโมงต่อกิโลเมตรครับ ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ CATL เนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกครับทำให้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของ Sleek นะครับ มีคุณสมบัติในการชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาประมาณเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับ 2 ครับ ในเรื่องของน้ำหนักของแบตเตอรี่ครับน้อยลงครับทำให้การประหยัดในเรื่องของการใช้งานมากสูงสุดถึง 10%ขึ้นด้วยกันครับ แน่นอนว่าในเรื่องของคุณสมบัตินี้นั้นทำให้คุณสามารถใช้งานรถคันนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็ในเรื่องของความปลอดภัยของแบรนด์ CATL เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับก็ได้รับความป้องกันครับในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ ในการใช้งานทำให้คุณใช้รถคันนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา และนี่ก็คือถือว่าเป็นนวัตกรรม S-Drive 1.0 จากแบรนด์ Sleek ที่ทำให้รถของคุณนั้นอัปเกรดมากยิ่งขึ้น เป็นการบ่งบอกว่าแบรนด์ Sleek ไม่ได้นิ่งนอนใจในการพัฒนารถครับ และพร้อมทำให้รถคันนี้เป็นของคุณ และใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีนั่นเองครับผม แน่นอนครับว่าในเมื่อความพร้อมสำหรับแบรนด์ SLEEK EV นั้นต้องการจะเป็นผู้นำในตลาดของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า นี่ก็คือแผง flagship ครับที่เขาโชว์ให้เห็นว่าในเรื่องของศูนย์ Sale and Service Center 150 จุด แล้วก็ในกทมนะ และสำหรับที่จะเป็นในเรื่องของ flagship นะครับอีก 10 จุดในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑล แต่นี่คือแผนนโยบาย planning ที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงนะ เขาแจ้งมาว่าอย่างนั้นทำให้เราได้เห็นว่านอกจากคุณซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า 1 คัน ความปลอดภัยในเรื่องของ Material ราคา แล้วก็ในเรื่องของ Service นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้ครับ ในเรื่องของรถแต่ละคันที่นำมาโชว์นั้นว่ามีแต่ละสีอย่างไรบ้างนี่เขาเป็นสีตัวอย่างมาให้ดูนะนี่เห็นนะ Type-S เป็นนี่เลยนี่มีเหมือนสีน้ำเงินด้านๆอย่างนี้ มีสีขาวแบบ gloss รวมไปถึงสีเทา สีดำสีแดงนะ แต่ละรุ่นมีค่อนข้างแตกต่างกัน Play ก็จะมีความเป็น เรโทรขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็นใช้เป็นสีขาว สีดำนี่ แล้วก็สีแบบ สีฟ้าแล้วก็สีน้ำตาลโทนอ่อนๆนะ เป็นโทนแนว earth tone แน่นอนสำหรับ Type E ก็จะคล้ายๆกับทางด้านของ Type S แล้วก็ Type X นะ สีน้ำเงิน สีแดง ขาว ดำ เทา แล้วก็ Type X นะครับ ก็จะมีสีดำ สีเป็นเทาตรงนี้ แล้วก็สีน้ำเงิน แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือสีที่นำมาโชว์สำหรับรถตัวจริง อาจจะต้องไปดูที่ศูนย์บริการนะว่าสำหรับรถตัวจริงสีโทน shading จะเป็นอย่างไร เพราะอันนี้คือถือว่าเป็น สีตัวอย่างเป็น demo ที่เขานำมาให้ดูในงานครั้งนี้แล้วกัน และนี่ต้องถือว่าแบรนด์ Sleek นะครับทำรถมาให้คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แน่นอนผมสรุปสั้นๆ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณได้เห็นรถเปิดใหม่ทั้ง 4 รุ่น คุณได้เห็นแผนการพัฒนาครับ 1.0 ในการพัฒนาของเรื่องของ Material รถต่างๆ ให้ถูกนำมาใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้สามารถทำได้ดี ปลดล็อกจอดรถ สั่งสตาร์ทนะ ตรงนี้สามารถเช็ค status service plan ในการให้บริการ ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีการพัฒนานะครับ ให้คุณใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าได้อย่างไม่ต้องกังวลนะครับ ในยุคปัจจุบันต้องถือว่าส่วนตัวนะ อันนี้ผมถือว่าส่วนตัวผมมองแบรนด์ว่า material ของรถแบรนด์ Sleek ค่อนข้างดีอยู่แล้ว รวมไปถึงรุ่นที่เราเคยขับก่อนหน้านี้ และสำหรับในปีนี้บางรุ่นที่มีการอัปเกรดพัฒนาอย่าง Play 1.0 รวมไปถึงรุ่นอื่น ๆ นั้นที่สามารถนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีนั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Sleek วันนี้ครับ